ถ้าเราจะลำดับตั้งแต่เกิด ปฏิสนธิจิตเกิดและดับ รู้อารมณ์ไหมคะ ปฏิสนธิจิตรู้อารมณ์ไหมคะ รู้อาศัยทวารหรือเปล่า ไม่ได้อาศัยทวารเป็นจิตชาติอะไร เป็นวิบากจิตนะคะเมื่อปฏิสนธิจิตดับไปแล้วกรรมทำให้ภวังคจิตประเภทเดียวกันเลยค่ะปฏิสนธิจิตเป็นวิบากประเภทไหนภวังคจิตก็ต้องเป็นวิบากที่ เป็นประเภทเดียวกันนะคะเปลี่ยนไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นผลของกรรมเดียวกันขณะที่เป็นภวังค์รู้สึกว่าจะสบายใช่ไหมคะ ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้อะไรเลยแต่จะเป็นอย่างนั้นไปตลอดไม่ได้ไม่ว่าจะเกิดในภพไหนภูมิไหนนะคะที่จะมีแต่ปฏิสนธิจิตแล้วก็เป็นภวังค์ไปโดยตลอดไม่มีจิตอื่นเกิดทางทวารหนึ่งทวารใดเลยไม่ได้นะคะแล้วแต่ว่าเหตุปัจจัยที่จะทำให้มีการรู้อารมณ์อื่นเมื่อไหร่ ก็ต้องรู้อารมณ์อื่นเมื่อนั้นตามเหตุตามปัจจัย นอนหลับไม่อยากจะตื่นเลยก็ต้องตื่นใช่ไหมคะหรือว่าตื่นอยู่อยากจะหลับก็หลับไม่ได้ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นภวังคจิตโดยตลอดหรือว่ามากอย่างขณะที่เป็น ขณะที่หลับนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ค่ะว่าการที่จิตจะรู้อารมณ์กำลังเป็นภวังค์อยู่โดยที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็จะเกิดรู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใดต้องอาศัยทวาร คือ1ใน6แต่ว่า หลังจากที่ปฏิสนธิจิตดับและก็ภวังคจิตเกิดสืบต่อนะคะวาระแรก ที่จิตจะเกิดขึ้นรู้อารมณ์ที่ไม่ใช่อารมณ์เดียวกับปฏิสนธิจิตนะคะต้องเป็นทางมโนทวารวิถีจะเป็นทางอื่นยังไม่ได้เลย เมื่อมีการเกิดนะคะแล้วก็เป็นภวังค์โดยตลอดแล้วก็เกิดรู้สึกตัวขึ้น ทางใจ จะมีความติดข้องในความเป็น แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะเกิดโลภะแสดงให้เห็นว่าโลภะเนี่ยค่ะรวดเร็วและก็มากมายแค่ไหน ยากที่จะออกนะคะเป็นสมุทัยสัจเป็นธรรมะที่สร้างภพสร้างชาติทำให้มีภพชาติตลอดไป เพราะว่าหลังจากที่ปฏิสนธิจิตเกิดภวังคจิตเกิดระดับสืบต่อกันเนี่ยนะคะหลังจากนั้นแล้วจิตจะเกิดรู้สึกตัวนะคะแต่ว่าเป็นทางใจ คือมโนทวารวิถีจิตจะเกิด เพราะฉะนั้นจะมีคำว่ามโนทวารวิถีจิตหมายความว่าจิตที่เกิดทางใจทั้งหมดชื่อว่ามโนทวารวิถีจิต ถ้าจิตที่เกิดขึ้นโดยอาศัยทางตาทั้งหมดนะคะจะกี่ชนิดก็ตามแต่ชื่อว่า ปัญจทวารวิถี แล้วแต่ว่าจะเป็นวิถีหนึ่งวิถีใดถ้าทางตาในขณะนี้ที่กำลังเห็นนะคะเป็นจักขุทวารวิถีถ้าทางหูที่ได้ยินเป็นโสตทวารวิถี หมายความถึงจิตนะคะวิถีจิต และก็เวลาที่ได้กลิ่นก็คือฆานทวารวิถีจิตขณะที่ลิ้มรสก็คือชิวหาทวารวิถีจิตไม่ใช่ตัวชิวหาทวารแต่เป็นชิวหาทวารวิถีจิตซึ่งเกิดขึ้นโดยอาศัยชิวหา ขณะที่ทางกายกำลังกระทบสัมผัส ขณะนี้หรือเปล่าคะ กายทวารวิถีจิตไม่ใช่ภวังค์เพราะว่ากำลังรู้สิ่งที่กระทบกาย แต่ทางใจนะคะแม้ว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดกระทบตาหูจมูกลิ้นกายเลยนะคะก็คิด หรือว่ารู้อารมณ์ทางใจได้และวาระแรกของทุกภพทุกชาติจะเห็นได้ว่าเราสะสมความติดข้องในความเป็นนะคะในความมีเรามานานแสนนานเพราะฉะนั้นทันทีที่มีการรู้อารมณ์ก็จะต้องรู้อารมณ์ทางใจ เป็นมโนทวารวิถีนะคะแล้วก็ มีโลภะความติดข้องเกิดต่อแต่พอพูดถึงมโนทวารวิถีเนี่ยค่ะก็ต้องทราบนะคะแล้วจิตอะไรล่ะที่เป็นมโนทวาร แล้วจิตอะไรล่ะที่เป็นมโนทวารวิถี คือการศึกษาธรรมะอย่าเผินและอย่าผ่านแต่ว่าต้องเข้าใจจริงๆถึงความละเอียดแล้วก็ต้องรู้ว่าเป็นชีวิตจริงนะคะสามารถที่จะเข้าใจได้